คลาส Subscription ปีที่ 3 นะคะ คลาสนี้เป็นคลาสที่ครูอยากให้นักเรียนของครูทุกคนนะคะที่ต้องการรักษาโมเมนตัมพาตัวเองอยู่ในกลุ่มก้อนที่เป็นกัลยาณมิตร อยู่กับกลุ่มก้อนของคนที่อยากพัฒนาตัวเอง ทั้งในเรื่องของจิตใจแล้วก็ในเรื่องสภาพแวดล้อม ให้เติบโตไปด้วยกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อยากให้มาลงเรียนในคลาสนี้ค่ะ ในคลาสนี้ครูจะสอนทุกๆ 2 อาทิตย์นะคะ เราจะส่งคลิปวิดีโอให้คุณไปเรียนรู้ คลิปวิดีโอที่คุณจะได้เรียนจะเป็นหลักสัจจะทุกอย่าง สัจจะอะไรที่จะดึงความรักดีๆเข้ามาในชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดี การงานที่ดี ครูจะเอาหลักการปกครองที่เป็นหลักสัจจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้เรียนรู้กัน และที่สำคัญที่สุดคือการรักษาใจของเราค่ะ ตัวนี้สำคัญที่สุดเลย คือถ้าใจของเราจิตวิญญาณของเราอยู่ในแดนที่มันเป็นกุศล เราต่อให้ไม่อยากได้กุศล ก็จะมีกุศลวิ่งไล่ล่าเราค่ะ เราไม่อยากได้ความสุข ความสุขก็จะวิ่งไล่ตามเรา เพราะเรารักษาใจของเราให้เป็นแหล่งที่จะดึงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ เราต้องทำบนความเข้าใจ ทำบนสัมมาทิฏฐิอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ทำบนความอยาก เพราะไอ้ตัวนั้นมันจะเป็นตัวผลัก และทำให้สิ่งที่เราอยากได้วิ่งหนีออกไปจากชีวิตเรา ตลอด 1 ปีค่ะ จะเป็นตลอด 1 ปีที่เราได้เรียนรู้เติบโตจากภายใน เราจะได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องการใช้ชีวิต การสื่อสาร การใช้ชีวิตกับคนในครอบครัว กับคนในสังคม กับที่ทำงาน และที่สำคัญนะคะ เราจะได้ทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติธรรมนะคะ 3 ครั้งเลยนะคะ ในปีหนึ่งเนี่ย ใครอยากมาตอนไหนที่จะมาฝึกจิตฝึกใจของเรา แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นคนพุทธเท่านั้นนะคะ หลายคนนักเรียนครูเป็นคริสต์เป็นอิสลาม เรียกว่ามาเอาเครื่องมือค่ะ ปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติตามธรรมชาติ แล้วมาเอาเครื่องมือนี้ไปแก้ไขตามธรรมชาติ ไม่ขัดแย้งกับธรรมชาติ เราถึงจะมีความสุขได้จริงๆ แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมที่ให้คุณได้เรียนรู้เรื่องของการบริหารจัดการการเงิน โดยนักวางแผนการเงินระดับประเทศนะคะ แล้วก็การทำธุรกิจ เฮ้ย ถ้าเราอยากจะใช้สินเชื่อ ไม่อยากใช้เงินตัวเอง เราอยากจะลงทุนทำธุรกิจแล้ว เราต้องคิดอะไรบ้าง เราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาคอยบอกมาคอยแนะนำ พูดง่ายๆค่ะว่าโตทั้งทางโลกและก็ทางธรรมนะคะ เพื่อให้เรามีชีวิตที่สอดคล้อง เติบโตมั่นคงอย่างยั่งยืน และที่สำคัญเติบโตไปด้วยกันค่ะ
มาเจอเป้าหมายใหญ่ในคอร์สนี้ก็คือการไปสู่นิพพาน
ฟังแล้วฟังอีกตรงไหนไม่รู้เรื่องรีกลับมาเขียนเขียนอยู่นั่นแหละแล้วก็ค้นพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูมาพูดเรื่องจริง มันเติบโตถามว่าพอพี่โตไปพี่เป็นผู้นำคนน่ะพี่มีอะไรดีๆแนะนำลูกน้องได้ถูกต้อง
เจได้เอาไปปรับปรุงใช้กับลูกกับสามี แล้วก็สามีก็เป็นคนต่างชาติ แล้วการที่เราต้องปรับศาสนาปรับความคิดมันต้องใช้เยอะมาก แล้วพอเรียน subscription เนี่ยก็รู้สึกว่าจริงค่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนคนอื่น มันลำบากเปลี่ยนตัวเองเลยแหละดีที่สุด
ไม่มีอะไรดีกว่าการที่เราได้อยู่รายล้อมรอบกับกัลยาณมิตรนะคะ มาเจอกันได้ในคลาส Subscription 3 ค่ะ